大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะอ่ะ วันนี้นะคะเราก็อ่ะมาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของในหนังสือนะคะที่เราเริ่มไปคาบแรกเมื่อครั้งที่ สิบสาม นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราซื้อก็จะมาต่อให้จากที่เราได้เรียนคำศัพท์ไปนะคะ เมื่อครั้งก่อน สำหรับวันนี้นะคะก็จะเข้าเนื้อหาของบทที่หนึ่งนะคะ ตี้อีเคอร์ เพราะฉะนั้น นะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสืออี้ฮั่นหยี่เล่มสีเขียวขึ้นมาเลยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังไม่ไปรับหนังสือ ที่โรงเรียนนะคะหรือ ยังไม่ไป รับการบ้านนะคะยังไม่ได้ไปเอาหนังสืออี้ฮั่นหยี่เล่มนี้ขึ้นมาเล่มนี้มานะคะนักเรียนก็ทยอยไปรับได้เลยนะคะตอนนี้ก็น้องปสองน้องปหนึ่งก็ น่าจะน่าจะน่าจะไปรับเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่มีนะคะก็ให้ผู้ปกครองเข้าไปติดต่อได้ที่โรงเรียนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราซื้อก็จะมาต่อให้นะคะในส่วนของบทที่หนึ่งนะคะตี้อีเคอร์นะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะเมื่อครั้งก่อนก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะหน้าที่สองเตรียมไว้เลยค่ะ วันนี้ก็ยังคงให้ความรู้โดยหวังเหล่าซื่อเหมือนเดิมนะเด็กๆ เตรียมดินสออุปกรณ์การเรียนตั้งไว้เลยนะคะอ่าสำหรับหน้าที่สองนะคะก็จะเป็นหน้านี้เลยตามที่เราซื้อได้ขึ้นชาร์ตไว้ให้นะคะอ่านักเรียนก็จะดูตามหนังสือนะคะแล้วก็เขียนคำแปลนะคะตามไปเลยนะคะแล้วก็ลักษณะคำศัพท์ทั้งหมดเราได้เรียนไปแล้วนะคะเมื่อครั้งที่สิบสามนักเรียนสามารถเปิดไปทบทวนในลักษณะของการสะกดคำความหมายนะคะดูได้ตลอดเลยนะคะในช่อง YouTube ของเราซื้อก็ได้นะคะหากไฟล์หรือลิงก์นักเรียนมีปัญหา ให้นักเรียนเข้าไปในช่อง YouTube เหล่าซื้อนะคะโดยใช้ชื่อจริงเหล่าซื้อพิมพ์เข้าไปเลยนะคะในแอป YouTube นักเรียนก็จะเจอลิงก์นะคะการเรียนการจัดการเรียนการสอนในช่วงนี้นะคะทุกระดับชั้นเลยเหล่าซื้อก็จะเปิดสาธารณะไว้นะคะให้นักเรียนเข้าไปดูเปิดดูย้อนหลังได้ตลอดเวลานะคะ อ่าสำหรับในวันนี้นะคะก็มาในส่วนของเราเลยนะคะในหน้าที่สองของตี้อีเคอร์นะคะมีชื่อเรื่องว่า你好再见นะคะ你好再见你好แปลว่าสวัสดีและ再见แปลว่าลาก่อนหรือค่อยพบกันใหม่นั่นเองนะคะอ่ะพร้อมหรือยังคะ准备好了吗อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ จากหน้าที่สองนะคะ เราซื้อก็จะอ่าแคปนะคะ รูปที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ เรามาดูสองอ่าสองประโยคการทักทายด้านล่างเลยนะคะ ในหนังสือด้านล่าง หน้าล่างอ่าด้านล่างนะคะ เป็นการทักทายกันนะคะอ่าเรามาดูว่าการทักทายตรงนี้นะคะ ใช้ในกรณีไหนได้บ้างนะคะสำหรับคำนี้คำว่าหนีห่าวเนอีหนีเฮออ่าวห่าวหนีห่าวที่เราซื้อสะกดนะคะ สะกดตามหลักการสะกดที่เราซื้อสอนไปเมื่อครั้งก่อนนะคะ ในลักษณะการสะกดคำศัพท์ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาพยัญชนะสระผสมกับเสียงวรรณยุกต์ แล้วก็สะกดเป็นคำออกมานะคะ ลองฟังอีกครั้งนะคะ เราซื้อสะกดพินอินด้านบนนะคะ ตัวด้านบนที่เราซื้อชี้ อันนี้เขาเรียกว่าสัตว์อักษรพินอินนะคะ คือคำอ่านอักษรจีนนั่นเองนะคะ ซึ่งใช้พยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวในการสะกดนะคะ พยัญชนะเหล่านี้นะคะ ก็นำมาจากอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งมาทำการเปลี่ยนเสียงนะคะ เพื่อให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับภาษาจีนนั่นเองอ่ะเรามาดูคำแรกนะคะเนอีหนีเฮออ่าวห่าวหนีห่าวหนีห่าวแปลว่าสวัสดีนะคะเด็กๆหนีห่าวใช้กรณีไหนได้บ้างนะคะ ในกรณีที่ใช้คำว่าหนีห่าวอย่างเดียวเราสามารถทักได้ทักทายได้ทุกช่วงเวลานะคะ เราจะเจอกันตอนไหน เราใช้คำว่าหนีห่าวได้เลยนะคะ เนื่องจากเราไม่มีช่วงเวลากำหนดนะคะ แต่ความจริงแล้วการทักทายในภาษาจีนนั้นก็จะมีช่วงเวลากำหนดเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นการทักทายตอนเช้าก็จะเป็นหนีเจ๋าเจ๋าช่างหาว ตอนบ่ายตอนเที่ยงก็จะเป็นจงอูหาว ตอนบ่ายก็จะเป็นเสี่ยวอูหาว ตอนเย็นนะคะก็จะเป็นหวานช่างหาวนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็จะมีช่วงเวลาบ่งบอกได้เหมือนกัน นักเรียนก็จะได้เรียนในขั้นตอนต่อไปนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในบทนี้เลยเราจะได้เรียนแค่คำว่านี้หาวนะคะ กับคำว่าจ้ายเจี้ยนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้สัมผัสกับภาษาจีนที่ดูแล้วไม่ยากจนเกินไปนะคะ ได้ฝึกใช้กันนะคะอ่าเรามาดูนะคะคำนี้หนีห่าวใช้ได้ทุกช่วงเวลานะคะ ลองพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ ที่บ้าน เดี๋ยวมาโรงเรียนวันไหนก็จะได้คุยกับเหล่าซือนะคะ ก็ที่โรงเรียนเราก็มีคณะเหล่าซือเยอะแยะมากมายเลยนะคะอ่าโอเคนะหนีห่าวแปลว่าสวัสดีนะคะ นักเรียนจดคำแปลไว้ได้เลยนะคะ ดูดูคำแปลตามเหล่าซือไปได้เลย แล้วก็เมื่อเราทักทายอีกคนอ่าเมื่อเราทักทายไปว่าหนีห่าวอีกคนก็จะตอบกลับเรามาว่าหนีห่าวนะคะ ก็จะเป็นการทักทายกลับนั่นเอง ซึ่งก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกันนะคะ โอเค อ่ะถ้านักเรียนจดไม่ทันนะคะ นักเรียนกดหยุดไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราซื้อไปต่อเลยนะคะ ก็ยังอยู่หน้าเดิมนะคะ เด็กๆยังอยู่ในหน้าที่สองนะคะ นักเรียนก็มองมองภาพถัดไปด้านบนนะคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นภาพที่เราอยู่หน้าประตูรั้วโรงเรียนใช่ไหมคะอ่ะอาจจะลงรถประจำทางหรือคุณพ่อคุณแม่มาส่งก็เกิดการทักทายกันนะคะ หน้าโรงเรียนนะคะ อาจจะเป็นการทักทายเพื่อน หรืออ่ะใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เราพบเจอเสร็จทีนี้เราเข้าไปในรั้วโรงเรียนนะคะ ตามหนังสือเลยนะคะ ตามภาพนะคะ เราก็จะเจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลักษณะการทักทายก็เหมือนเดิมค่ะ ให้ใช้คำว่าหนีเหา นักเรียนลองพูดตามสิคะหนีเหา หนีเหาแปลว่าสวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็เพื่อนๆก็จะตอบกลับเรามาว่าหนีเหาเช่นกันค่ะนะคะสองคำนี้นะคะ อ่านว่าหนีเหา ทำไมคำว่าหนีกับหาวออกเสียงวรรณยุกต์เสียงที่สามเหมือนกัน แต่เราซื้อออกเสียงตอนพูดไม่เห็นเหมือนกันเลยนะคะ เราตอนพูดหรือสนทนากันนะคะคำว่าหนีกับหาวมีวรรณยุกต์เสียงที่สามนักเรียนลองสังเกตด้านบนนะคะวรรณยุกต์เสียงที่สาม สองตัวเลยนะคะ เมื่อวรรณยุกต์เสียงที่สาม สองเสียงอยู่ซ้อนกันแบบนี้ ลักษณะการอ่าน เราต้องอ่านตัวแรกเป็นเสียงที่สองนะคะ อันนี้เป็นกฎของการเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนนะคะ ถ้าเสียงที่สามกับเสียงที่สามอยู่ชนกันหรืออยู่ติดกัน คำแรกจะต้องอ่านออกเสียงเป็นเสียงที่สองนะคะ เด็กๆ แต่เวลาเราสะกดเรายังคงสะกดเป็นเสียงที่สามเหมือนเดิม แค่ตอนพูดหรือตอนสนตอนสนทนานะคะ เราเปลี่ยนเสียงให้คำศัพท์เหล่านี้ด้วยนะคะ ก็เลยออกเสียงคำว่าหนีเป็นหนีนะคะหนีห่าว หนีห่าวแปลว่าสวัสดีค่ะ เด็กๆ เขียนแปลไว้ได้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะคำแปลก็เหมือนเดิม งั้นเราซื้อขอไป ประโยคการทักทายในลำดับถัดไปนะคะ นักเรียนก็มองถัดไปด้านบนนะคะ ประโยคด้านบนอีกนะคะ อีกเซตหนึ่งเซตที่สาม หลังจากที่เราลงรถเจอเพื่อนทักทายแล้วใช่ไหมคะเข้าไปในรั้วโรงเรียนก็เจอเพื่อนก็เกิดการทักทายเกิดขึ้น โดยใช้คำว่านี้ห่าวเหมือนเดิม ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการเจอคุณครูบ้างค่ะนะคะ เมื่อนักเรียนเดินไปเจอคุณครูนะคะ นักเรียนใช้คำทักทายคุณครูว่าอย่างไรนะคะคำว่าหนีห่าวนะคะ เราจะตัดคำว่าหนีออก หนีเราจะเปลี่ยนเป็นการเรียกคุณครูแทนนะคะคุณครูภาษาจีนนะคะ หากนักเรียนยังจำได้นะคะ จากการที่เราเรียนคำศัพท์ไปเมื่อครั้งก่อนนะคะ คุณครูภาษาจีนเรียกว่าเหล่าชื่อนะคะ วิธีการสะกด เลออ่าวเหล่าชื่ออีชื่อเหล่าชื่อเหล่าชื่อแปลว่าคุณครูค่ะเฮออ่าวหาวหาวแปลว่าดีหาวมาจากคำว่านี้หาวที่แปลว่าสวัสดีค่ะเหล่าชื่อหาวเป็นการทักทายคุณครูนะคะเราจะต้องให้อ่าให้เกียรติคุณครูนะคะใช้ชื่อนะคะขึ้นก่อนในการทักทายนะคะหรือทักทายเพื่อนๆก็แล้วแต่ถ้าเรามีชื่อเพื่อนอยู่ในใจแล้วนะคะแล้วก็เรียกชื่อชื่อเพื่อนแล้วตามด้วยคำว่าหาวหรือใช้คำว่าเหล่าชื่อนี้หาวก็ได้ค่ะไม่แปลกนะคะแต่การอ่าตัดคำออกนะคะก็ไม่ได้เป็นไม่ก็ไม่ได้ผิดนะคะเพราะเราเปลี่ยนหนี เป็น อ่าตัวบุคคลเลยนั่นก็คือเปลี่ยนหนีเป็นเหล่าชื่อไปเลยนะคะหรือเปลี่ยนหนีเป็นชื่อบุคคลอื่นๆก็ได้เลยนะคะ เหล่าชื่อหาวก็จะแปลว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณครูนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะในในส่วนของคำแปลนักเรียนก็จดบันทึกลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ทำการทักทายคุณครูไปแล้วนะคะคุณครูก็จะทักทายนักเรียนกลับนะคะเราชื่อก็จะทักทายนักเรียนกลับว่าหนีเมิ่นหาวหนีเมิ่นก็คือพวกคุณพวกเธอนะคะหรือทุกๆคนนั่นแหละนะคะก็คือหนีเมิ่นหาวก็จะแปลว่าสวัสดีค่ะทุกคนอ่าก็จะแทนตัวอ่า ผู้ที่ อ่าทักทายกลับไปนะคะถ้ามีจำนวนเยอะก็จะใช้คำว่าหนีเมิ่นหาวนะคะก็แสดงว่าบุคคลจะต้องประมาณสองคนขึ้นไปนะคะใช้คำว่าหนีเมิ่นหาว วิธีการสะกดนะคะเนอีหนีโมเอินเมินหนีเมินเฮออ่าวหาว หาวหนีเมิ่นหาวแปลว่าสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ โอเคงั้นเราซื้อไปหน้าถัดไปเลยนะคะหน้าที่สามนักเรียนก็มอง อ่าเอ่อนักเรียนก็เปิดหนังสือ ไปพร้อมๆกับเราซื้อเลยนะคะ อ่ามีหลายคนนะคะ feedback กลับมาที่เราซื้อบอกว่าให้เราซื้อสอนช้าๆหน่อยนะคะเพราะว่านักเรียนอาจจะตามไม่ทันนะคะอ่าเราซื้อก็จะพยายามพูดย้ำๆซ้ำๆในประโยคเดิมๆนะคะก็ถ้าหากนักเรียนไม่ทันนักเรียนก็กดหยุดนะคะแล้วก็ จดบันทึกได้นะโอเคเราซื้อจะพยายามให้ช้าที่สุดนะคะ อ่ะในหน้าที่สามนะคะในหน้าที่สามนี้อ่าเดี๋ยวเราจะก็จะมาเรียนรู้คำว่าจ้ายเจี้ยนค่ะเมื่อกี้หน้าที่สองเราเรียนรู้คำว่าหนีห่าวไปแล้วนะคะหนีห่าวคือการทักทายจ้ายเจี้ยนคือการกล่าวลาค่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่สามเราจะมาเรียนคำกล่าวลากันดีกว่านะคะ โอเคค่ะพร้อมแล้วนะหน้าที่สามเราไปดูประโยคแรกกันเลยนะคะก็เราซื้อก็จะ อ่า ดึงภาพในห้องเรียนมานะคะจากในหน้าที่สามด้านบนสุดเลยนะคะภาพบนสุด เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ เรานะคะก็กล่าวลาคุณครูเลยนะคะ การกล่าวลานะคะ ก็จะใช้คำว่าใจเจียนนะคะใจเจียนแปลว่าลาก่อน หรือแปลว่าเจอกันใหม่ ค่อยเจอกันใหม่นะคะคำว่าใจเจียนนะคะเด็กๆ โอเคนะคะอ่าเรามาดูประโยคแรกค่ะอ่ามีนักเรียนคนนี้บอกว่า老师เรียก老师นะคะคำว่า老师คือเขาเรียก老师ค่ะ老师再见老师再见เลอเอา老师医师老师之爱在记忆案件再见老师再见แปลว่าลาก่อนค่ะคุณครู หรือว่าค่อยเจอกันใหม่นะคะคุณครู ก็คำแปลก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเหล่าชื่อได้รับการได้รับคำกล่าวลาจากนักเรียนนะคะเหล่าชื่อก็จะพูดกลับไปว่าใจเจียนใจเจียนแปลว่าลาก่อนค่ะ หรือค่อยเจอกันใหม่ค่ะนะคะอ่าโอเค ต่อไปค่ะ เรามาดูประโยคถัดมานะคะอ่านักเรียนก็เลื่อนมาด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ จากการกล่าวลาเหล่าชื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการกล่าวลาเพื่อนๆค่ะ การกล่าวลาเพื่อนๆ เราใช้แค่คำว่าใจเจียนอย่างเดียวได้เลยนะคะใจเจียนจื้อไอ้ใจจีอีอันเจียนใจเจียนแปลว่าลาก่อนค่ะ แปลว่าลาก่อนหรือค่อยเจอกันใหม่นะคะอ่าสำหรับภาพนี้นะคะอ่ามีหนึ่งคนบอกว่าใจเจียน เพื่อนอีกคนก็เลยตอบกลับมาว่าใจเจียนนะคะ ก็แปลว่าค่อยเจอกันใหม่นะ อีกคนก็บอกว่าค่อยเจอกันใหม่ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคำว่า你好再见อ่าต่อมาค่ะ ยังอยู่หน้าเดิมนะคะเด็กๆอ่าทีนี้เราก็ออกมาจากห้องเรียนแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วเราก็มาเจอเพื่อนอีกนะคะ หน้าโรงเรียนหรือหน้าห้องเรียน เราก็พูดคำกล่าวลาได้อีกเหมือนเดิมนะคะ โดยใช้คำว่าใจเจียนเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะแปลว่าลาก่อนหรือค่อยเจอกันใหม่นั่นเองนะคะ ต่างคนต่างกล่าวลากันนะคะ อีกคนบอกว่าใจเจียน อีกคนก็จะต้องตอบกลับมาว่าใจเจียนใช่ไหมคะอ่าก็จะเป็นการพูดสนทนาทักทายอ่าสั้นๆนะคะ你好再见นะคะ ยากไหมสำหรับวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะลองไปดูนะคะ จดทันไหมคะ จดทันไหมนักเรียนถ้าจดไม่ทันนักเรียนกดหยุดแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปต่อนะคะ โอเคนะ เราก็จะอธิบายไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปในหน้าที่สี่นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่สี่นะคะ แล้วดูตามเหล่าซือไปเลยนะคะ อ่ะสำหรับหน้าที่สี่นะคะอ่าเมื่อกี้ก็จะได้เรียนคำศัพท์ไปในการกล่าวลาและทักทายนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเหวินก็คือในบทเรียนก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็นคำพูดทักทายกล่าวลาเหมือนเดิมค่ะอ่าถือซะว่าเป็นการย้ำนะคะ เป็นการเน้นย้ำให้นักเรียนนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองมาพูดตามเหล่าซื้อนะคะอ่าเราเจอเพื่อนๆค่ะ เราพูดว่าอ่ะอันนี้การทักทายก่อนนะคะ เจอเพื่อนๆนะ พูดตามเหล่าซื้อนะคะ你好อ่านักเรียนพูดค่ะ你好โอเคค่ะ ต่อไปเพื่อนๆก็จะตอบกลับมาว่า你好你好แปลว่าอะไรคะอ่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นั่นเองนะคะ你好สวัสดีค่ะ เพื่อนตอบกลับมาว่า你好สวัสดีครับนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตามภาพเราซื้อก็มีคำแปลมาให้นักเรียนด้วย นักเรียนก็จดบันทึกให้เรียบร้อยนะคะ ในหนังสือนักเรียน นักเรียนสามารถจดบันทึกความรู้ลงไปได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่านะคะ นักเรียนจะเขียนคำอ่านไทยคำอ่านจีนพินอิน หรือว่าเขียนอะไรลงไปนะคะ ที่เป็นความรู้ของนักเรียนนะคะ เราซื้อไม่ว่าเลยนะคะ เราซื้อก็จะให้นักเรียนจดบันทึกลงไปได้ เราซื้อก็จะมาเปิดดูนะคะ ว่านักเรียนมีมีมีการจดบันทึกเนื้อหาไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ของแต่ละคน ต่อมาค่ะ ต่อมาในหน้าที่ห้านะคะ นักเรียนก็ดูหน้าถัดไปในหน้าที่ห้านะคะ อู่ตี้อู่เย่หน้าที่ห้านะคะ ในหน้าที่ห้านี้สำหรับภาพบนนะคะ ก็จะเป็นการทักทายกับคุณครู แล้วก็ภาพด้านล่างก็จะเป็นการกล่าวลา งั้นเราไปดูภาพแรกกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆสำหรับภาพแรกนะคะเดินเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นการทักทายคุณครูนะคะเด็กๆก็มาเจอคุณครูปุ๊บ เด็กๆจะพูดว่าอะไรนะคะ老师你好老师你好อ่ะ你们说นักเรียนพูดบ้างสิคะ พูดตาม老师跟老师读พูดตามนะคะ老师你好โอเคค่ะอ่าเมื่อเราทักทายคุณครูไปนะคะ คุณครูก็จะตอบกลับเราว่า你们好你们好ก็แปลว่า สวัสดีค่ะเด็กๆ หรือสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะอ่าเมื่อกี้สำหรับประโยคแรกเราซื้อเราซื้อบอกนักเรียนว่า老师你好ใช่ไหมคะ ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ตามหนังสือเขาจะตัดคำว่าหนีออกนะคะ ก็เป็น老师好ก็คือสวัสดีค่ะคุณครูเหมือนกันนะคะ老师好โอเคนะคะ เด็กๆก็จดบันทึกไปนะคะ ตาม คำแปลที่เราซื้อขึ้นไว้ให้ด้านบนนี้เลยนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ เป็นการกล่าวลานะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะคะอ่ะเซี่ยเคอเหรอเลิกเรียนนะคะ จะกล่าวลาคุณครูนะคะ จะต้องพูดว่าอะไรคะ เหล่าชื่อเรียกก่อนเลยค่ะ เรียกเหล่าชื่อก่อนเลยเหล่าชื่อ 再见老师再见อ่ะ你们跟老师读ให้นักเรียนพูดตามนะคะเหล่าชื่อ再见โอเคค่ะ แปลว่าลาก่อนค่ะคุณครูหรือค่อยเจอกันใหม่นะคะคุณครู แล้วคุณครูก็ตอบกลับมาว่า再见ค่อยเจอกันใหม่ค่ะ再见แปลว่าค่อยเจอกันใหม่นะคะ หรือเจอกันใหม่นั่นเอง ได้ไหมคะเด็กๆอ่านะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็ขอฝากไว้แค่หน้าที่ห้านะคะ หน้าที่ห้าตรงนี้ให้นักเรียนไปฝึกซ้อมฝึกพูดนะคะคำว่าหนีห่าวและคำว่าใจเจียนนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ ฝึกพูดคำสั้นๆแบบนี้นะคะ พูดทุกวัน พูดทุกวันนะคะ คิดขึ้นได้นึกขึ้นได้ก็พูดออกมาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการทบทวนให้นักเรียนเองนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะสำหรับคนที่ค้างงานอยู่นะคะนักเรียนก็ทยอยส่งให้เราซื้อได้นะคะในไลน์เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอที่ก็ยังมีบางคนบางส่วนที่ยังไม่ได้ส่งเหล่าซื้อนะคะ หรือนักเรียนคนใดที่ส่งแล้วแต่เหล่าซื้อยังไม่ได้เปิดอ่านนะคะ นักเรียนก็ทักไลน์เหล่าซื้อมามาได้เลยนะคะ เผื่อเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนนะคะ เหล่าซื้ออาจจะเปิดผิดพลาดไปหรือว่าข้ามไปนะคะ ก็ทักก็ทักไลน์มาบอกเหล่าซื้อได้เลยนะคะสำคัญนะคะ เหล่าซื้อมีคะแนนทุกช่องทุกตัวเลยนะคะสำหรับวันนี้เหล่าซื้อขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย